สวัสดีครับ สุดยอดการช่าง วันนี้มาทำการรีวิวฟีโน่ คันนี้เปลี่ยนคาบูใส่เป็นของเวฟนะครับ ใส่ของ Honda Wave เพราะว่าคาบูตัวสุญญากาศมันจุจิจุจิก แล้วก็มันไล่ยาก ถ้าไม่ชำนาญก็เหนื่อยเหมือนกัน ตัวนี้เป็นคาบูเวฟนะครับนี่ เปลี่ยนหลักๆก็มีเปลี่ยนคอคาบูกับตัวคาบู ตัวคอคาบูเนี่ยไม่ต้องไปแปลงอะไรครับ เพราะว่ารูมันตรงกันเลย ใช้ได้ แล้วก็ตัวคาบูนี่ก็เอามาสวมใส่ตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็มาแปลงอ่าสายครับ สายผมใช้เป็นของสายเดิมครับ สายผมใช้สายเดิม ผมแปลงตัวนี่เอา นี่เดี๋ยวผมถอดให้ดู นี่ครับ ผมแปลง ผมเจียหัวล็อกตัวตรงนี้ครับ ล็อกตรงนี่ลูกคาบูนี่ครับ เจียให้มันพอดีเข้ากับรูตรงนี้ ใช้สายเดิม ประหยัด คันนี้ลองดูแล้ว ใครสนใจเอาไปแปลงเองก็สงสัยตรงไหนก็ทักถามคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมเข้าไปตอบให้นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สุดยอดการช่างนี่ครับ